สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อาจจะเห็นว่าหน้าจอของผมเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนมาใช้ Mac เพื่อที่เราจะได้สอน Docker ได้นะครับ แล้ว Docker มันคืออะไร สรุปง่ายๆก็คือมันคือ วี เอ็ม ขนาดเล็กที่เร็วกว่านะครับ ถ้าเกิดอยากรู้เพิ่มเติมสามารถอ่านที่ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าเสียเวลาเรามาเริ่มเลยดีกว่า Search Docker กด Get Start แล้วก็ลงตาม โอ เอส ที่เราใช้นะครับ ทีนี้เจ้าตัว Docker เนี่ย ปกติเราจะใช้ใน Command Line นะครับ ก็เปิด Command Line ขึ้นมา เดี๋ยวจะเริ่มใช้กัน ใน Docker นะครับ มีคำสั่งเยอะจนน่าตกใจนะครับ แต่ใจเย็นๆเราจะมาเริ่มกันแบบช้าๆนะครับ เริ่มที่ Docker พี เอส นะครับ เป็นการบอกว่ามีคอนเทนเนอร์ตัวไหนบ้างนะครับ ที่รันอยู่บนเครื่องเรานะครับ ทีนี้มันไม่มีหรอก ดังนั้นผมจะให้ดูก่อนนะครับ ว่า localhost ของผมมันเปิดไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองรัน Nginx กันนะครับ Nginx คืออะไร Nginx ก็คือเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะชอบชื่อ Apache มากกว่านะครับ แต่ว่าผมชอบ Nginx เนาะ <laughs> ทีนี้ตัว Nginx เนี่ยมันจะ expose port ออกมาก็คือ port แปดสิบ นะครับ แล้วผมเปลี่ยนไปเป็น port แปดพัน ถามว่ารู้ได้ไงมันเอา port แปดสิบ ออกมา ก็ดูในเอ่อ Docker Hub นะครับ มันจะมี document บอกให้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราสงสัย image ตัวไหน ก็ไปหาใน Docker Hub ได้นะครับ เขาจะบอก doc ไว้หมดเลย ทีนี้หลังจากรันไปปุ๊บ เราก็เปิดเข้ามาที่ localhost เหมือนเดิม จะเห็นว่ามันมีหน้าตาของเว็บ Nginx ขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่าเรารันสำเร็จแล้วนั่นเอง พอเรากลับมาที่หน้าคอนโซลนะครับ จะเห็นว่ามันมีการ log ของ Nginx ซึ่งเรา no สน no care แล้วกด Ctrl C ออกมานะครับ ทีนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเราต้องมีพื้นฐานของ Unix Command Line ถ้าเกิดไม่มีนี่น่าจะตายกันหมดเลยนะครับ ถัดมาเนี่ยพอเราทำการ พี เอส Docker มาอีกรอบนึงเนี่ยจะเห็นว่าคอนเทนเนอร์ของเราหายไปนะครับ เราสามารถหามันเจอได้โดยการใส่ option A นะครับ ขีด A เข้าไปจะเห็นว่ามันอยู่ในสถานะ exit นะครับ และปกติแล้ว Docker พี เอส จะไม่เอาพวก exit ออกมาให้ ถัดมานะครับ เราจะลองทำการ start ตัว Nginx ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ใช้ docker start แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ จะเห็นว่า คอนเทนเนอร์เราไม่ได้ชื่อ Nginx นะครับ แต่ว่าตอนแรกเราไม่ได้ใส่ชื่อไป ตัว Docker เนี่ยก็เลย generate ชื่อขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นก็ใส่ชื่อตามที่มันให้แล้วกัน ซึ่งหลังจากเราใส่ชื่อที่ถูกต้องนะ มันจะย้ำชื่อของคอนเทนเนอร์มาอีกรอบนึง เราก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้ว เราลองเช็คดูได้นะครับ Docker พี เอส ปุ๊บ มันก็จะรันขึ้นมานั่นเอง ในส่วนของวิธีการหยุดนะครับ จะคล้ายๆกับการใช้ start เลย เราเขียน docker stop ตามด้วยชื่อของคอนเทนเนอร์ มันก็จะสามารถปิดได้เหมือนกัน แต่วิธีการปิดเนี่ยไม่ได้มีแค่ stop อย่างเดียว สามารถใช้ docker kill ก็ได้นะ แล้วก็ใช้เหมือน stop เลย แต่ว่าวิธีการปิดของมันเนี่ยจะส่ง signal kill เข้าไป แต่ว่าคอนเทนเนอร์ที่ปิดแล้วเนี่ย มันยังกินทรัพยากรของเครื่องเราอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น memory หรืออะไรพวกนี้ วิธีการที่จะเอาออกมันไปเนี่ยเราใช้ docker remove ก็คือ docker rm ตามด้วยชื่อ ถัดมาเนี่ยตอนเรารันเนี่ยก่อนหน้านี้จะเห็นว่าเรารันแล้วมันจะ generate ชื่อมาให้ใช่ไหม เราสามารถตั้งชื่อเองได้โดยการใส่ tag name แล้วก็สามารถเอ่อ expose port หลาย port ได้โดยการใส่ tag p หลายอัน ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารันตัว Nginx แล้วมันรันอยู่บน foreground ใช่ไหมเราสามารถรันอยู่บน background ได้โดยการใส่ tag d หรือขีด d เนี่ยตามด้วยชื่อของ image ก็สามารถรันบน background ได้เช่นกัน ต่อมาเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนข้อความบนหน้าเว็บของ Nginx ใช่ไหม ซึ่งเราก็ต้องเข้าไปในตัว คอนเทนเนอร์เพื่อที่จะไปเปลี่ยนมัน ทีนี้เราใช้ Docker exec ในการเปลี่ยนข้อความ แต่ว่าวิธีการใช้เนี่ยค่อนข้างจะยาก จะเห็นว่าผมใช้ Docker exec ชื่อ image แล้วก็ใช้ชื่อ command แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ขึ้นถูกป่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันใช้ยังไงนะ ทีนี้เราจะเริ่มจากคำง่ายๆก่อนอย่างเช่น command list folder list file ออกมา ทีนี้จะเห็นว่ามันใช้งานได้ปกติ แต่เอาไม bash ใช้ไม่ได้ ซึ่งไอ้ตัว Docker เนี่ยไม่ยอมให้เราใช้ bash อย่างนั้น แต่วิธีการใช้เนี่ยเราต้องใส่ขีด it เข้าไปด้วยเพื่อให้สามารถใช้ bash ได้แบบปกติ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับการรีโมทเข้าไปใช้งานพวกระบบ Unix ปกติเลย ถัดมาเนี่ยเราเข้าไปในโฟลเดอร์ของ Nginx แล้วจากนั้นเราใช้ Vim ในการเปลี่ยน แต่ว่า Vim มันไม่มี ก็ต้องมากดลง Vim เองนะครับ สวยพี่สวย หลังจากลง Vim เสร็จแล้วก็ใช้ Vim เนี่ยมาจัดการไฟล์ของ index dot html เปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วกลับไปดูเบราว์เซอร์ใหม่ ทีนี้ตัวหน้าเว็บของเราก็สามารถเปลี่ยนได้เรียบร้อย easy แต่ถ้าเกิดเราไป remove container ของเราขึ้นมาเนี่ยนะ ไอสิ่งที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้มันก็จะหายไปหมดเลย ทีนี้จะลองเก็บ Data โดยวิธีการ mount ไฟล์ดู ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือใช้ Docker run ปกติ แล้วก็เพิ่มขีด v เข้าไป ส่วนเราจะใส่ path ทั้งหมด สอง ตัว path ฝั่งแรกเป็น path ของ host เรา ต้องใส่เป็น absolute path เท่านั้น ในส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น path บน container หลังจากรันเสร็จแล้วเนี่ย พอเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่ มันจะบอกว่าเป็นเอ่อ forbidden ก็คือไฟล์เราไม่มี ไฟล์ index เราหายไป ซึ่งมันเป็นเพราะว่าตัวโฟลเดอร์ที่เราใช้เนี่ยมันไม่มี index dot html ทีนี้ผมก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลองเซฟและไปเปิดเบราว์เซอร์ใหม่ดู สิ่งที่พบคือตัวอักษรเปลี่ยนไปตามที่เราเขียน นั่นก็คือไฟล์ที่เราเขียนใหม่เนี่ยมันไปเชื่อมต่อกับไฟล์ในคอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนใน host ก็จะเปลี่ยนในคอนเทนเนอร์ด้วยเช่นกัน ทีนี้เราลองลบคอนเทนเนอร์ออกแบบหายไปเลยนะ จากนั้นเราลองเปิดขึ้นมาใหม่ด้วยวิธีการเดิม ไฟล์ที่เราเพิ่งเขียนเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในคอนเทนเนอร์เหมือนเดิม easy เลย แต่วิธีการเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้ในการเก็บข้อมูลของ Database หรือว่าการเขียนไฟล์อะไรพวกนี้มากกว่า ยังไม่ใช่วิธีการเอ่อเอาพวก static file เข้าไป ในส่วนของ static file เนี่ยที่มันควรจะอยู่ในคอนเทนเนอร์อยู่แล้วเนี่ย เราจะต้องเอ่อ build image ขึ้นมาใหม่ โดยเริ่มจากการสร้าง Docker file ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยขอแนะนำการลง plugin ใน วี เอส Code ก่อน เราควรจะลง plugin Docker ไว้เพราะมันง่าย ถัดมาเริ่มเขียน Docker file กัน ขั้นแรกเนี่ยเราใช้คำสั่ง from ตามด้วย base image ซึ่งก็คือพวก โอ เอส หรือว่า image ที่เราต้องการจะใช้เป็น image ตั้งต้น ซึ่งในที่นี้จะใช้เป็น Nginx จากนั้นเราจะ copy ไฟล์เข้าไปข้างใน โดยวิธีการเนี่ยจะมีหลายอย่าง เช่น copy กับ add แต่มันแตกต่างที่ว่า add เนี่ยสามารถใช้ไฟล์อินเทอร์เน็ตก็ได้ ดังนั้นแค่นี้เราใช้ copy ก็พอไม่ต้องถึงกับ add หรอก copy ไฟล์ก็จะ copy index dot html จากนั้นนำเข้าไปในโฟลเดอร์ของตัว Nginx ที่เราวางไว้ปกติ ถัดไปที่ควรรู้เนี่ยคือ work directory คือเราสามารถเวลาที่เรา extract เข้าไปเนี่ยสามารถให้มันอยู่ณโฟลเดอร์นั้นๆได้ ก็ใส่ work directory เป็นจุดที่เราต้องการอยากจะให้มันอยู่แล้วกัน หรือจุดที่มันใช้บ่อย ซึ่งในที่นี้ก็เป็นโฟลเดอร์ เอช ที เอ็ม แอล แหละ เพราะขี้เกียจเปลี่ยนไปมาแหละ ถัดมาเนี่ยเราอยากใช้ Vim ถูกไหมเราก็ใช้คำสั่ง run ซึ่งคำสั่ง run เนี่ยจะ run เฉพาะตอน build เท่านั้น เพียงแค่นี้ Docker file เราก็เสร็จแล้ว ทีนี้ตอนไปอยู่ในคอนโซลเนี่ยเราก็ใส่ docker build จากนั้นใส่ขีด t เพื่อที่จะได้ตั้งชื่อ image ได้ ทีนี้ก็ตั้งชื่อตามที่เราต้องการเลย ในส่วนของพารามิเตอร์สุดท้ายเนี่ยคือตำแหน่งที่ Docker file นั้นอยู่ พอกดไปแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักไม่เกินหนึ่งนาทีมันก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ ต่อมาเนี่ยจะดู image ที่เราเพิ่ง build ไปได้จาก Docker image ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นการโชว์ image ที่เราทั้งโหลดมาแล้วก็ที่เรา build ด้วย เวลารันเราก็แค่เปลี่ยนจาก Nginx ปกติเนี่ยไปเป็นชื่อ image ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นี้เอง ทีนี้ตัว index dot html ที่เรา add เข้าไปเนี่ยก็จะมาแทนที่ index ใน Nginx ทีนี้จะลองเข้าไปข้างในดูโดยการใช้ exec จากนั้นจะเห็นว่าตัว directory ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ html folder ตลอดเลย ซึ่งมันก็สะดวกดี สุดท้ายแล้วก็คือทดลอง Vim ดูหน่อยว่าเราลงไปแล้วใช้ได้หรือเปล่า ปรากฏว่าใช้ได้ปกติเลย งั้นแสดงว่าตัว Docker file ของเราเนี่ย มันใช้งานตามวัตถุประสงค์ได้เป็นอย่างดีเลย ถัดไปเนี่ยเราจะลองนำ Node.js เนี่ยไปใส่ไว้ใน Docker แล้วนำไป deploy บน cloud ดู โดยวิธีการสร้างเนี่ยก็ลองไปดูใน express dot js ที่คลิปก่อนๆนี้ได้ทำดูก็ได้นะครับ ทีนี้skip เรื่องการเขียนโค้ดจาก Express ไปเลย และเราลองรันเซิร์ฟเวอร์กันดู ลองใช้ดูว่ามันมัน work แล้วนะ และเราจะนำมันเข้าไปอยู่ใน Docker ได้ยังไง คำตอบก็คือเราจะมาเริ่มเขียน Docker file กันใหม่อีกรอบหนึ่ง โดยครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้ base image จาก Node เวอร์ชัน Alpine เดี๋ยวจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ จากนั้นเนี่ยให้มัน copy package dot json เข้าไป npm i แล้วก็เอาไฟล์ที่เหลือทั้งหมดเข้าไป โดยยกเว้นนะว่าให้ไม่ให้เอา node module กับ package lock เข้าไปด้วย เพราะว่ามันมันเปลืองพื้นที่แหละ สุดท้ายแล้วสิ่งที่แตกต่างจาก Nginx จะมีอยู่ สอง ตัว นั่นก็คือตัว expose port เพราะว่า Nginx เนี่ยมัน expose ให้อยู่แล้ว แต่ว่าเราเขียนไฟล์ใหม่ดังนั้นต้อง expose เองนะ ทีนี้จะ expose เป็น port แปดสิบ แล้วก็จะมีตัว command cmd ก็คือ command line เนี่ย ซึ่งตัวนี้จะแตกต่างจาก run นิดนึง เพราะว่าตัว cmd เนี่ยจะรันตอนที่เราสั่ง run container แต่ตัวคำสั่ง run เองเนี่ยมันรันตอนที่เราสั่ง build อ่ะ ทีเนี้ยเราต้องทำ docker ignore ด้วยเพื่อไม่ให้เอา node module กับ package lock เข้าไป ทีนี้ตัวที่เราใช้เนี่ยเป็น Node เวอร์ชัน Alpine ใช่ไหมทีนี้จะลองเปลี่ยนเป็น Node ธรรมดาดู แล้วเดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างกันว่า เอ๊ะมันต่างกันตรงไหนนะ ทีนี้หลังจากรันเสร็จเอ่ออยากให้ดูว่าขนาดไซส์ของ Node ธรรมดากับ Alpine เนี่ยมันต่างกันนะ เพราะว่า Node ธรรมดาเนี่ยเป็น เก้าร้อยห้าสิบสามเมกะไบต์เกือบหนึ่งกิก แต่ Alpine เนี่ย เก้าสิบจุดเจ็ด เมกะไบต์ห่างกันเกือบ สิบ เท่าเลย นั่นหมายความว่าเราต้องเขียน Docker file ดีๆ ไม่งั้นมันจะไม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของตัว image ของ Docker เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะลบ image เนี่ย เราใช้ docker rmi ตามด้วยชื่อ image มันก็จะสามารถลบ image อันนั้นออกไปได้ ถัดมาเราจะนำ image ของเรา push ขึ้นไปบน registry ก่อนที่จะทำอย่างนั้นเราต้องใช้ Docker login ก่อน ซึ่งเราต้องมี username password ของ Docker ก็ไปสมัครกันให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำ ทีนี้ Docker เนี่ยเขา request เลยว่าชื่อ image ของเราเนี่ยจะต้องนำด้วย username ตามด้วยชื่อ image อะไรก็ได้ที่เราอยากจะได้ โดยชื่อ image เนี่ยเราสามารถตั้งตอน build เลยก็ได้ หรือจะเปลี่ยนชื่อโดยการใช้ Docker tag ซึ่งจะเป็นชื่อ image ตอนแรกตามด้วยชื่อที่เราอยากจะให้มันเป็น ส่วนตอน push ก็ง่ายหน่อย ก็คือเราใส่ Docker push แล้วก็ตามด้วย image ของเรา จากนั้นเราเข้าไปใน cloud ของเราลง Docker ให้เรียบร้อย แล้วก็สั่ง Docker run ปกติ เท่านี้แอปพลิเคชันของเราก็สามารถรันสู่ Public ได้เรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการสอน Docker ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามันยากตามไม่ทันนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนอย่าลืมบอก feedback กันได้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน bye bye